เมื่อถึงที่ลำธาร โต้งก็กระโดดออกมาขวางหน้านางทันที
แม่นาง เจ้าอย่ากลัวนะ ข้ารักเจ้าชอบเจ้าจริงๆ ไปกับข้า ไปเป็นภรรยาข้านะ
อย่านะ อย่านะ พวกเจ้าจะทำอะไรนะ
ป้าเหยาตกใจสุดขีด นางหันหลังจะวิ่งหนีกลับเรือน แต่ทว่ากลับเห็นหือและเจียยืนขวางทางหนีเอาไว้หมดแล้ว
ขอร้องล่ะ ขอร้อง พวกเจ้าอย่าทำอะไรข้าเลยนะ ข้าขอร้องล่ะ ข้าไม่ชอบเจ้า ข้าไม่อยากแต่งกับเจ้า ปล่อยข้าไปเถอะนะ
แต่พวกชายหนุ่มหาได้สนใจคำอ้อนวอนไม่ โต้งและผองเพื่อนรีบเข้ามาประ